หมายความตอนเทพศิรินเนี่ยเริ่มมีรวมวงกับเพื่อนละ
ใช่ใช่รวมวง อะไรก็เล่นในห้องเนี่ย
อ๋อโอเคเล่นกีตาร์
แต่ เล่นกีตาร์บ้างตีกลองบ้างร้องบ้างคือเมื่อก่อนเนี่ยต้องแชร์กันนะ
อ่า เออ
สมมติว่าชั่วโมงละ100 5 คนคนละ 20 ไหม
<laughs> อ๋อใช่ใช่ใช่ห้องซ้อมห้องซ้อม
ห้องซ้อมก็แชร์กัน
ครับ อ่าฮะ
แต่ตอนสมัยนั้นคิดว่าแชร์แล้วต้องเล่นเครื่องให้ได้เยอะ
อืม
แยกกันเล่นกีตาร์ก่อน
อ๋อเหรอคือเข้าไปปุ๊บ
เอาเล่นกีตาร์ ต้องแยกกันเอาใครเล่นเล่นกีตาร์ก่อนที่เล่นเบสแล้วก็ไปตีกลอง
อ๋อ อ่า
แล้วก็ร้องแต่ส่วนใหญ่ผมร้องด้วย
อ่า
ไง
ครับอืม
จนกระทั่งเล่นไปเล่นมาก็จะเจอเพื่อนนี่เล่นกีตาร์เก่งกว่าเราด้วย
อ๋อ
เล่นกีตาร์ไปเล่นกีตาร์ไปอะไรเงี้ย
โอเค อ่าฮะ
คนที่ตีกลองดีก็ร้องจนเหลือไม่เหลืออะไรร้องเพลงเดียวแล้ว
และณตอนนั้นก็คือซ้อมเพลงร็อก
เพลงฝรั่งใช่เพลงฝรั่ง
Deep Purple
หรือว่า
อะไรพวกนั้นเลย
อะไรนะ UFO อะไรเล่นหมดเล่นหมด
อ่าฮะอืม
Wishbone Ash อะไรนะมันนะ Everybody Need a Friend อะไร Closer to Home
อ๋อ อ่า Wishbone Ash ใช่ไหมครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
Closer to Home นะแกนฟังใช่ไหมแต้วแต้วโอ้เล่นกันใหญ่เลยแกะเลย
ใช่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  อ่าอ๋อแล้วตอนนั้นก็คือแกะ
แกะเพลง
แกะอย่างเดียว
แกะอย่างเดียวแกะแล้วฟังมั่วเลยนะ ฟัง ก่อนจะไปห้องซ้อมเนี่ย เขาเรียกว่าซ้อมโป่งก่อน
โอเคใช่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 ต้องแบบเฮ้ยเราซ้อมก่อนเดี๋ยวเพราะห้องซ้อมเสียเงิน
ซ้อมก่อน เสียเงินซ้อมก่อนมือกลองตีหมอน
อ่า
ปุกปักปุกปักซ้อมก่อน
ครับ
ทวนกันก่อนจะเข้าห้องซ้อม
ครับ
ตอนนั้นเริ่มจะเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว ตอนนั้นขัดแย้ง กับที่บ้านแล้ว
อ๋อเริ่มมีว่าเอ้าเริ่มตั้งวง
เขาบอก คือเขาตั้งใจให้เราไปเรียนหนังสือ
ครับ
จบแล้วก็ไปทำงานนั่นคือโมเดลมันเป็นอย่างนั้น
ครับ อืม อืม
แต่ที่เรา พอเล่นดนตรีปุ๊บเนี่ยพอไปชอบดนตรีเนี่ย มันก็ถูกเบี่ยงเบนไง แล้วพ่อแม่ก็เห็นว่า
อืม
เริ่มเยอะแล้ว
ครับ
ต้องเข้าปราม
อืม
คือในห้องผมที่มีโปสเตอร์แล้วเริ่ม
อ๋อในห้องนอนพี่นะ
ก็เหมือนคนทั่วไปที่ชอบดนตรีอ่ะเริ่มมียูราฮีป
ครับครับใช่ใช่
เริ่มมีโอ้โหจำได้เลยหรือต้องปิ้นมีโปสเตอร์เต็มละ
อ๋อ อ่าฮะ Led Zeppelin อืม
พ่อ ฉีกทิ้งหมดเลย
เหมือนในหนังนะ
เหมือนในหนังเลยฉีกทิ้งเลยบอกไม่ได้
อืม
ต้องเรียนหนังสือ
โอ้ แล้วตอนนั้นพี่โป่งรู้สึกไง
ก็เสียใจแหละว่า
อืม
เขา
เขาไม่เข้าใจเรา
ครับก็ไม่เข้าใจแต่ว่าตอนนั้นก็ไม่ได้คิดเยอะหรอกนะก็แต่ความรู้สึกว่า
ครับ
ก็เหมือนเด็กดื้อคนนึงอ่ะ
อืมวัยรุ่นวัยรุ่น
เอาก็ยังชอบไม่ให้ติดโปสเตอร์ก็เอาใส่ปกสมุดหนังสือ
อ๋อโอเค
ถือไปโรงเรียนถือไป
พก
<laughs> โรงเรียน
เพื่อนจะได้รู้ว่าเรา
รู้เอ้ยคนนี้ว่าอะไรเงี้ย
เอ้ยฟังเพลงฝรั่งนะ
ใช่ใช่
อืมจบไหมครับเทพศิรินทร์
ก็จบที่ครับ <laughs> จบ
<laughs> ไม่ไงแบบ
ก็ถึงม.5 นะมีม.5
อ๋อมีแค่มส5ก็คือตอนพี่โป่งเนี่ยเป็นป7แล้วก็มาถึงมส 5
ม. 5
แล้วก็เข้ามหาวิทยาลัย
แล้วก็อะไรก็รามคำแหงเพราะไปเอ็นนิติศาสตร์ก็คือตอนนั้น
อ๋อ ต้องธรรมศาสตร์แน่เลย
ก็เลือกคณะเดียวเลย
ใช่ไหมมันทัศนิติศาสตร์ในตอนนั้น
มั่นใจมากเพราะ ว่าอาผมที่อยู่ด้วยเนี่ยเขานิติธรรมศาสตร์นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์เลย
ครับ ครับ อืม
เราก็จะไปร่องนั้นแหละ
ครับ
ก็ไปช่องนั้นเลยแบบว่า
อืม
จะไปเป็นทนายเป็นอะไรเป็นสายกฎหมายอ่ะ
อ่ามันคง
มั่นคงพอเอ็นไม่ติดก็ไปราม
ครับ
ก็ไปนิติศาสตร์ราม
อ่าครับ
ตอนนี้ มันไม่อยู่แล้วเพราะว่า
เพราะราม มันเป็นมหาวิทยาลัยเปิด
ใช่แล้วว่า
ผมเริ่มยาว
ผมยาวแล้วเพราะม .5 ผมไม่ได้เรียนรด
อ๋อ อ๋อโอเค
4-5 ผมไม่เรียนรดผมเพราะผมยาวแล้ว
อืมครับอ่าฮะ
แล้วก็ พอ 4-5 นี่เล่นเยอะแล้ว
ครับ
4 ม.4 ม.5 นี่เล่นกับ มือกีตาร์วง Flesh and Skin แล้ว
อืมพี่
จุมพจน์เลยกับพันเรียนอยู่อำนวยศิลป์
อ๋อมสี่มห้านี่วงเดียวกันละ
มาเล่นด้วยกันแหละ
โอเคโอเค
ตอนนั้นอ่ะคือม.1 2 3นี่ยังอิเล็กขานะ
อ่ายังเล่นเล่นกันไปเรื่อยๆ
ยังไปซ้อมอยากเล่นอะไรตอนหลังเนี่ยม.3เนี่ยเริ่มเลือกแล้วว่า
ครับ ครับ
จะเล่นอะไรจะแบบไหน
ครับ
จะเป็นนักร้องจะเป็นอะไรพอไปเจอ สายที่ชื่อสายที่จุมพจน์อ่ะ
ครับ อ๋อเขาชื่อสาย
โอ้
เล่นดี
โหถูกใจเลยเว้ย
อืม
มาถึงก็ร้องมาตุ้งมาท่อมอะไรสมัยก่อนนะ
อ้าวโห
โอ้เอาเว้ย
ผมจุมพจน์กระบวนยุทธเลขาพันธ์ครับ ตรงว่าผมเป็นสะสมแผ่นเสียงตั้งแต่อยู่สาธิตปทุมวันแล้วมีเป็นพันๆแผ่นเลย แต่โป่งเนี่ย รู้จักเพราะพิทักษ์ มือเบสเดอะซันเขาอยู่อำนวยศิลป์ ผมอยู่สาธิตปทุมวันจริงแต่ผมออกมา เข้าอำนวยศิลป์ก็มาเจอพิทักษ์ ผมก็บอกผมจะตั้งวงนะชื่อนาออนเขาก็บอกเขามีเพื่อนคนบ้านเดียวกันอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรไอ้ผมเป็นคนกรุงเทพอยู่ซอยละนองสองนั่นแหละ ปรากฏว่าเขาก็ดึงโป่งมา
ไปรู้จักเขาเพราะว่าพิทักษ์ศรีสังเบส
ครับรู้จักอ๋อเพราะ
เป็นชุมพรเหมือนกัน
ใช่ใช่พี่พิทักษ์ก็มาจากชุมพร
มาใช่เป็นชุมพรเหมือนกัน
เป็นเพื่อนกันเลยไหมครับ
เป็นเพื่อนกันเลย
อ๋อโอเค
พิทักษ์แก่กว่าปีนึง
ครับครับอืม
ก็ เรียนตั้งแต่ประถมอะ เตะฟุตบอลด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับโอ้เพื่อนสนิทกันเลย
เพื่อนสนิทเลยแล้วเขาว่าอยู่ที่อำนวยศิลป์
อืม ครับอ๋อโอเค
เขาไปจับคู่กัน พิทักษ์เล่นเบส
เข้าใจละ
แล้วก็เล่นเบส
อ๋อแล้วนี่มือกีตาร์
ตอนแรกเขาเล่นกีตาร์นะพิทักษ์เล่นกีตาร์คู่กัน
ครับ
แล้วเพื่อนอีกคนเล่นเบส
ครับ
แล้วก็ผมมีมือกลองจากเทพศิรินทร์
ครับ
เพื่อนอีกคนหนึ่งผมร้อง
อืม
ตั้งวงมีกีตาร์2ตัว
ครับ
เบสหนึ่งแล้วกลอง
อ่าตอนนั้นพี่พิทักษ์เล่นกีตาร์
แล้วกีตาร์
อืม
พอสักพักหนึ่งเหมือนมือเบสเขาแบบไม่โดนใจกันเขาเริ่มงัดกัน
อ่าไม่โดนกลุ่มนี้ละ
พิทักษ์บอกเขาเล่นเบสได้
อ๋อก็เลยพี่พิทักษ์ก็เลยเปลี่ยนมาเล่นเบส
ปุ๊บ แล้วสายเนี่ยเรียกสายก็คือคุณจุมพจน์เนี่ยจุมพจน์เนี่ย
ครับ
เขาชอบ Black Sabbath
โอเค
เป็นหลัก
อื
เขาบอกเล่น3 ชิ้นเลย
ม โอเคโอ
3ชิ้นพอ้
อ่า
ผมมุ่งไปทางนี้เลยแล้วตั้งหน้าแค่นั้นแหละเริ่ม
อืม
Black Sabbath กันจริงจังแต่ว่าก็เล่นเองยุคสมัยด้วยนะ
อ๋อ ครับครับ
พวก ตอนนั้นก็มีUFO เล่นอะไรก็เ
อื
สวัสดีครับผมพิทักษ์ศรีสัง เล่นเบสครับ ผมกับโป่งนี่จริงๆเป็นคนบ้านเดียวกันอยู่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆก็เล่นฟุตบอลอะไรมาด้วยกันแล้วก็ จบป.7 สมัยนั้นนะสมัยนี้ไม่มีแล้วมั้ง
จบมาด้วยกัน
ผมนี่จะอายุเยอะกว่าผมปีหนึ่งคือเกิดก่อนนั่นแหละ เขาก็ จบป.7 ผมก็เข้ามาเรียนเทพศิรินทร์ ผมก็เรียนต่อที่นู่นจนม.3 สมัยนั้นม.3
ครับ
ไม่นานมากหรอก <laughs> แล้วก็ผมมาเรียนต่ออำนวยศิลป์ แล้วก็มาเจอกันที่กรุงเทพแล้วก็เจอกันก็ผมก็ฟังเพลงนู่นนี่ผมก็เฮ้ย ชอบสนใจ หลังจากนั้นก็ทำวงกัน เริ่มซ้อมอะไรกันแล้วก็
ตั้งแต่เรียนหมายความว่าตอนเรียนอำนวยศิลป์
มีมือกีตาร์ ตั้งเรียนมัธยมมศ.5 ตอนนั้นน่ะมศ.5 ตอนนี้ก็ประมาณม.6 ม.6 ม.6 ก็ช้าแล้วแหละแล้วก็มาจากบ้านนอกนะ
ครับครับ
ก็ ตั้งวงกันก็มีจากเทพศิรินทร์2คนจากอำนวยศิลป์2คนจากอำนวยศิลป์ก็มีผมกับ สาย ตอนหลังสายก็มาทำแฟชั่นสกิน
อ่าฮะ
ผมก็เล่นกันมา หลังจากนั้นตอนนั้นชื่อวงนาอ้อนนะ